วยสีชัดมากเลยปลาคาร์ฟดิฉันดูดูตัวนู้นอ่ะตัวนู้นอ่ะเห็นปะ น่ะแดงขาวอ่ะดูดู เป็นเต่าญี่ปุ่นค่ะเต่าเต่าน้ำเต่าญี่ปุ่น ซื้อมาตั้งแต่ตัวเท่าตัวเท่าฝ่ามือเองตัวนิดเดียว ฝ่ามือเด็กอ่ะ ซื้อมาตัวเท่าฝ่ามือเด็กตัวนิด ตัวเขียวๆตอนนี้ดำปีนะดูดูตัวนู้นดูตัวนู้น พอแค่นี้พอเดี๋ยวน้ำเน่า เนี่ยเลี้ยงเป็นธรรมชาติน้ำก็ไม่ได้ทำอะไรมันนะคะไม่ได้ใส่อะไรเลยธรรมชาติธรรมชาติ ถ้าฝนไม่ตกไม่ตกไม่ตกซ้ำไม่ตกอะไรอะแป๊บเดียวน้ำเขาก็จะใสค่ะทุกคนเพราะว่ามันมีเครื่องมันมีน้ำพุธรรมชาติมันมีน้ำพุบำบัดอยู่ น้ำพุโซลาร์เซลล์ บ้านดิฉันมีน้ำพุโซลาร์เซลล์ดิฉันซื้อมาใส่ ดิฉันเป็นคนคิดทำเองเพราะว่า ทีแรกว่าจะรอให้บ้านเสร็จแล้วก็จะเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ แต่ว่าพอเราไม่เอาอะไรมาลงอ่ะ พอเราไม่เอาอะไรมาเลี้ยงใช่ไหม คนงานเขมรอ่ะคนงานกัมพูชา นางก็แบบเอา ที่เอาแบบ ไอเนี้ยมาล้างในบ่อดิฉัน เอาเครื่องมือช่างอ่ะมาล้างในบ่อแล้วน้ำเริ่มเหม็น ดิฉันก็เลยแบบวีน ฉันก็เลยบอกพ่อว่าเดี๋ยวเอาปลามาปล่อยแล้วกันแล้วก็ไป ดิฉันก็ติดต่อหาน้ำพุโซลาร์เซลล์มาใส่ เนี่ยทุกวันนี้นางก็ดีนางก็ไม่ล้างไม่อะไรในในบ่อเพราะนางรู้ว่าเราเลี้ยงปลา ก็ต้องแก้ปัญหาไป น้ำเราอุตส่าห์ขุดไว้สวยๆอ่ะตอนนั้นอ่ะโหเอาขยะทิ้งเต็มเลย ขยะทิ้งในบ่อน้ำเรา เอาปูนมาล้างแล้วเหม็นเลยน้ำเริ่มเน่า แล้วเราก็อาตายหาแล้วเดี๋ยวน้ำเหม็น รบกวนเพื่อนบ้านเดี๋ยวเขาก็ ร้องอีกอะไรอีก ก็เลยแบบ เอาปลามาลง เอาปลามาลงเอาน้ำพุมาใส่ ตอนนี้ก็เลยดีละ กลายเป็นที่สำหรับแบบเนี้ยไงนั่ง เนี่ยนั่งกินลมชมวิวถ้าแม่เขาอยู่เขาก็จะมานั่ง มานั่งดูปลา มิดหัวนะคะ ระดับความลึกตอนเนี้ย ถ้าหน้าแล้งอ่ะไม่ไม่ไม่สุดหัวหรอก แต่ถ้าหน้าฝนอ่ะตอนเนี้ย มิดหัวค่ะน้ำในสระ ลึกอยู่ ตอนนี้เหลือสระเดียวละ ข้างบ้าน อ๋อมิดจี้เข้ามาใช่ไหม เดี๋ยวจัดการค่ะเดี๋ยวเอาลงหลุม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มันพิมพ์อีกรอบนึงก่อน เดี๋ยวมึงพิมพ์อีกรอบก่อน เอาลงไปรอบนึงแล้วค่ะมันตายบัว เพราะว่าน้ำมันลึกมันไม่มีดินเกาะ เราไม่ได้ทำขั้นอันนี้ไว้ไงลืม ถ้าตอน ถ้าตอนที่แมคโครขุดที่แรกเนาะอู้ดูตัวนี้สิอู้สวยมาก ดูดูตัวนี้สวยมากดูดูดู มีแต่ลายแจ่มๆนะทุกคนปลาดิฉันอะเพราะว่าดิฉันเลือกเองกับมือดิฉันไปตักมาเอง สวยมาก อืม ไปตักมา สีสวย <coughs> โตเร็วทุกคนดูตัวดิ ก็มันกินดีมากอะ มันกินดีอะไรดีเราเลี้ยงแล้วเราเลี้ยงบ่อธรรมชาติบ่อดินมันโตไวปลาคาร์ฟอ่ะ มันได้แร่ธาตุได้อะไรไงได้แสงแดดโตไวเต่าก็เหมือนกัน เต่าก็เหมือนกันเลี้ยงธรรมชาติเขาจะโตไวมาก แต่เราต้องคอยดูเรื่องน้ำอย่างเดียว ออกซิเจนในน้ำอะไรในน้ำต้องมีตัวช่วยเขาหน่อย ต้องคอยดูอากาศดงอากาศดับก็มีโอกาสที่จะตายยกบ่อเหมือนกัน เวลาหน้าร้อนอ่ะหน้าฝนหน้าหนาวไม่เท่าไหร่อ่ะ หน้าร้อนอ่ะ สำคัญหน้าร้อน ต้องเอาน้ำมาเติม เหรอคะศาลยกฟ้องเหรอคะ ฟ้องกันไปเรื่อยเนาะข้อหาอะไรอ่ะอันนี้ใครฟ้องเขาอ่ะ ใครฟ้องเขา คดีใคร ใครเป็นโจทย์คะใครเป็นโจทย์ ใครเป็นโจทย์ อ๋อเหรอ ฮ่า ดิฉันอยากให้ผูกมิตรกันนะดิฉันไม่อยากให้ฟ้องกัน เพราะว่าดิฉันรู้จักทั้งทั้งคู่เลย อาจารย์เบียร์ดิฉันก็รู้จัก อาจารย์นัทดิฉันก็รู้จัก ดิฉันไม่อยากให้ทะเลาะกัน ดิฉันเคยขอร้องแล้ว แต่ก็ไม่ได้นำพา เขาก็ไม่ยอม ดิฉันเคยขอร้องแล้ว ก็เมื่อไม่ยอมเราก็ต้อง เคารพความเห็นของเขา อาจารย์ก็เคารพความเห็นของเขา แต่ก็ดีแล้วนั่นแหละมันคือการพิสูจน์ค่ะ มันคือการพิสูจน์ ทองแท้ย่อมไม่แพ้ไฟดิฉันเชื่อแบบนี้ มันก็เป็นการพิสูจน์ตัวอาจารย์ด้วย อ้าวยกฟ้องให้เหรอหืม ยกฟ้องให้เหรอ ยกฟ้องให้ไม่ได้ค่ะเขามีแต่ถอนฟ้อง คนจะคนจะยกฟ้องได้ต้องเป็นศาลเท่านั้น ถ้ายกฟ้องต้องเป็นศาลค่ะ แต่ถ้าถอนฟ้องเป็นโจทก์ทำได้ สรุปยกฟ้องหรือถอนฟ้องต้องเอาดีๆ อืม อืมมันคนละความหมายนะมึง มันคนละความหมายมันคนละเรื่องเลยถอนฟ้องกับยกฟ้อง ถ้าศาลยกฟ้องแสดงว่าโจทก์แพ้คดี คดีไม่มีมูลยกฟ้องไม่ประทับ ไม่ประทับยกฟ้องคดีไม่มีมูลยก อาจารย์เบียร์ชนะคดีแต่ถ้าถอนฟ้องคือโจทก์ถอนฟ้องให้ จำเลยอาจจะขอให้โจทก์ถอน จำเลยยอมรับผิดจำเลยขอโทษมันคนละเรื่องนะมึง ภาษากฎหมายมึงต้องพูดให้ถูก ถอนฟ้องกับยกฟ้องมันไม่มันไม่เหมือนกันคนละเรื่องเลยคนละประเด็นเลย อย่ามาเถียงสิกูนี่มิตรศาลกูขึ้นศาลมาเป็นสิบรอบแล้ว อาจารย์เบียร์เนี่ยรุ่นน้องนี่ตัวแม่มิตรศาลนี่ขึ้นมาเป็นสิบรอบแล้ว อืม ต้องตื่นก่อน นะอย่ามาเถียงมิตรศาล อย่ามาเถียงมิตรศาลไม่ได้นะคะ อืมพี่บุ๋ม จะมาเถียงมิตรศาลได้ไงวันนี้มันมิตรศาล ไม่ใช่มิตรสอนอนะ ไม่ใช่มิตรสอนอนะ มิตรสอนอนี่มันธรรมดาไปมิตรสอนอคือไปแค่สถานีตำรวจ แต่มิตรศาลนี่คือไปขึ้นศาลมาแล้ว ปีเนี้ยฉ่ำเลย ปีเนี้ยบอกเลยเป็นปีที่ฉันขึ้นศาลเยอะมากต้นปีอะ ต้นปี แต่ดิฉันก็รอดมาได้ทุกคดี ยังไม่เคยมีคดีไหนที่ ดิฉันถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิดเลยสักคดีเดียว มีแต่ตกลงกันได้ ถอนฟ้องไป อะไรไป ด้วยดีทุกคดีเลย ก็ยังถือว่า ยังสามารถรักษาตัวรอดได้อยู่ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าไม่แนะนำให้ใครไปมีคดีความกับใครนะมันมันเป็นเรื่องน่าเบื่อนะคะทุกคนเสียเวลาเสียสุขภาพจิต ขึ้นศาลไม่ใช่เรื่องสนุกนะโดยเฉพาะคดีที่เขามักจะฟ้องกันเนี่ย ก็คือคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา มันเป็นคดีอาญามันมีโทษทางอาญา คำว่าคดีอาญาคืออะไรคดีอาญาคือมันมีโทษจำคุก ไม่ใช่เรื่องสนุกนะ ที่โดนโดนกันเนี่ย ที่พวกอินฟงอินฟูโดนโดนกันเนี่ยถ้ามันโดนถ้ามันหลายคดีเข้า อ่าแรกๆศาลอาจจะรอลงอาญาถ้าคนที่ไม่เคยมีประวัติเลยเนี่ยส่วนใหญ่ศาลท่านจะรอลงอาญาถ้า ถ้าเพิ่งโดนคดีครั้งแรก ไม่มีประวัติ อาศาลท่านก็จะเมตตารอลงอาญาให้เพื่อได้กลับเนื้อกลับตัวเพราะเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นความผิดส่วนบุคคล เป็นความผิดส่วนบุคคลยอมความได้อะไรได้ แต่ถ้าเป็นความผิดต่อรัฐน่ะ ความเสียหายเยอะส่วนมากจะไม่ค่อยรอลงอาญาเช่น คดีพวก ฉ้อโกง ที่โดนโดนกันนะที่พวกดาราโดนนะ ที่ดาราเขาโดนกันนะ พวกคดีกล่องสุ่มพวกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่รอลงนะเพราะว่ามันเป็นความผิดต่อรัฐ ถือว่ามีโทษ มีโทษ มีโทษสูง แต่ถ้าเป็นความผิด ต่อบุคคล ส่วนบุคคล ก็เช่นเราหมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่เคยต้องโทษต้องอะไรก็ส่วนใหญ่ศาลก็จะรอลงอาญา ให้ชดใช้อะไรไปก็ว่ากันไปโดนปรับไปอะไรไป อืมก็นั่นแหละแต่ว่าอย่าอย่ามีคดี อย่ามีคดีเลยดีที่สุด ดูในไลฟ์แอดมินอาจารย์เบียร์บอกว่าเขาถอนฟ้องอ๋อเหรอ อ่ะงั้นก็ไปสรุปกันมาให้ดีก่อน สรุปงั้นก็ไปสรุปกันมาก่อนค่ะตกลงเขาถอนหรือว่าเขา ยกฟ้องหรือว่าอะไรนะ เออไปสรุปกันมาก่อนไปค่อยแล้วค่อยมารายงานดิฉันนะคะ เดี๋ยวดิฉันพูดไปแล้วมันข้าวข้อมูลคาดเคลื่อนมันจะเป็นปัญหาอีก เพราะว่าดิฉันไม่ได้ตาม เดี๋ยวข้อมูลคาดเคลื่อน <laughs> ไม่อยากไม่อยากแบบข้อมูลคาดเคลื่อน ที่แปลงใหม่ถมเสร็จหรือยังยังค่ะเพิ่งถมไปได้ หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยว เหลืออีกประมาณห้าร้อยเที่ยว เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะประมาณ สองพัน เที่ยวตอนนี้จ่ายเงินไปแล้วประมาณ เก้าแสน บาทสามงวดจ่ายไปเรียบร้อยหมดแล้ว สู้ๆวันนี้เพิ่ง วันนี้เพิ่งจ่ายไปอีก สองแสนเก้าหมื่น บาท สองแสนเก้าหมื่น บาทโอนไปแล้ว แล้วก็โชคดีมากเลย คือวันเนี้ย ไปทำบัตรธนาคารใช่ไหมบัญชีธนาคารแล้วมันมีบัญชีกสิกรของดิฉันอ่ะดิฉันเปิดไว้นานแล้วและดิฉันก็ไม่เคยยุ่งกับมันนะดิฉันก็นึกว่ามันไม่มีเงินในบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวเพราะว่าไม่ได้ใช้นานบัญชีเนี้ยใช้ตอนที่แบบ แรกๆขายของออนไลน์แรกๆนานแล้ว ก็พอดีว่ามีรายการเขาโอนเงินเข้ามาเพราะว่าเคยเอาบัญชีเนี้ยให้กับ Workpoint แล้วรายการที่ Workpoint เขาโอนเงินเข้าเราก็เสียดายตังค์เนาะเพราะว่าเงินมันก็หลายบาทอยู่หลายพันอยู่ก็เลยจะไปทำ เอ ที เอ็ม ใหม่ แล้วก็จะไปดูยอดไปดูอะไรด้วยแหละ จะจะกดเงินออกมา โอ้โหปรากฏว่ามีเงินอยู่ในนั่นสามแสนกว่าบาท มีเงินอยู่ในอยู่ในบัญชีอ่ะค้างอยู่ในบัญชีสามแสนกว่าบาท ก็เลยแบบโอ้โหเหมือนพระมาโปรดเลยก็เลยไม่ต้องเอาเงินไม่ต้องเอาเงินฝากที่ใช้ประจำจ่ายให้ค่าถมดินก็เลยเอาเงินบัญชีเนี้ยจ่ายไปเลยจ้าจบจบ สองแสนเก้า ก็เหลือค้างอยู่ในบัญชีหกหมื่นกว่าบาท อืม เลิศเนาะ เหมือนถูกหวยเลยอะ เหมือนถูกหวยเลยไม่งั้นก็ไม่รู้นะว่ามีตังค้างอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงเพราะว่าบัญชีนั้นนะไม่เคยแตะเลยเพราะว่า จำรหัส เอ ที เอ็ม ไม่ได้ก็เลยกดไม่ได้แล้วแอปเข้าก็เข้าไม่ได้เพราะจำรหัสไม่ได้ อ่า iBanking อ่ะ ก็เลยทิ้งมันไว้นานมาก กสิกรอ่ะ ทิ้งไว้เป็นปีๆเลยมั้งปีกับสองปีไม่เคยไปยุ่งกับมันเลย ก็ ไปออกรายการ Workpoint ไง พอดีมันมีบัญชีเก่า บัญชีน่าจะเคยให้เขาไว้ตอนแรกๆอ่ะตอนที่ศึกแรกๆอ่ะ ไปออกรายการก็เลยให้บัญชีนี้เขาไปกสิกรเข้าไป เขาโอนตังมาก็เลยบอกว่า ไอ้ตาพาอาจารย์ไปทำอันนี้หน่อยปะพาอาจารย์ไปทำ ไปทำบัตรหน่อยจะได้กดตังค์ได้เสียดายมันตั้งหลายพันเนาะเขาให้มาที่ไปออกกับฟอร์ดนั่นแหละที่ไปออกกับฟอร์ดนั่นแหละ ก็เลย โอ้โหพอเข้าดูมีเงินในบัญชีอยู่สามแสนกว่าบาท สามแสนห้าหมื่นมั้งประมาณ สบายเลย แล้วก็ไปทำบัตรใหม่เป็น เป็นของ Pop Mart เสียห้าร้อยบาท เอ ที เอ็ม เป็นเป็นลาย Pop Mart สวยมากเป็นลาย Crybaby เป็นลาย Crybaby อืม เสียไปห้าร้อยบาทแต่มันสวยใช่มันเถอะ เอาไปยังเสียค่าธรรมเนียมอยู่นะคะ ต้นจานประหารใจ ยังเสียอยู่ แดดร่มแล้วทุกคนดิฉันเดินได้แล้ว นี่เข้าบัญชีทุกวัน <laughs> เลิศนะ เออ <laughs> เลิศนะ พี่นัตตี้เลิศไหม เอ่อ อันนี้ค่ะของกสิกรค่ะกสิกร ไม่พนักงานแบงค์เขาจำดิฉันได้ พนักงานแบงค์เขาจำดิฉันได้เขาน่าจะเคยติดตามดิฉันแล้วเขาบอกว่าหนูรู้ว่าคุณแพรรี่ชอบค่ะคุณแพรรี่สะสมอยู่สนใจไหมคะ มันคล้ายมันคล้ายๆแบบเป็น เอ ที เอ็ม แบบกล่องสุ่มเลยนะมันจะมีคอลเลกชันมันจะมีทั้งหมดประมาณสี่หรือห้า ห้าแบบนี่แหละ ก็เลยเขาก็ถามว่าแต่ว่าจะเสียค่าธรรมเนียมห้าร้อย ดิฉันก็เลยบอกอ่าไม่เป็นไรไหนๆก็ทำแล้วทำไปเถอะมันสวยดีแล้วก็เขาจะมีโค้ดให้เราด้วย โค้ดหน้าไอเนี้ยให้เราสลิปสลิปมันก็จะเป็น เป็นรูปแบบ Crybaby เลยสลิปเวลาเราโอนตังค์สวยน่ารัก ของกสิกรนะคะ K-Bank ไปทำได้ K-Bank น่ารักแต่เสียค่าธรรมเนียมห้าร้อยนะคะ ถ้าจะเอาลายแบบ Pop Mart พระราชวัง ใช่ค่ะอันนี้คือพระราชวังฤดูร้อนนะคะของซูสีไทเฮา เป็นพระราชวังฤดูร้อนของพระนางซูสีไทเฮาโอ้ย นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ดูถมไปนี่นี่ดูดู บ่อหายไปแล้ว นู่นเออไปตรงนี้สิ ไม่มีบ่อแล้วเดี๋ยวจะพาเดินไปดู นี่ วันนี้ไม่มีใครมานะคะดิฉันอยู่คนเดียว ไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนดิฉันเลย คุณแม่เขาไปทานข้าวกับแม่บุญธรรม เขาชวนดิฉันไปดิฉันไม่ไปดิฉันไม่อยากกินข้าวเยอะ นี่หายไปแล้ว หายไปแล้ว บ่อหายไปแล้ว บ่อหายไปแล้ว นู่นถมไปถึงนู่น ถึงไปถึงนู่น แต่ก่อนเป็นบ่อตรงเนี้ยหายไปแล้ว แล้วได้ที่มาโล่งมากกว้างมาก โอ้โห กว้างแบบกว้างมากๆเลยอะ เฉพาะตรงเนี้ยประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยเที่ยว เนี่ยตรงถมตรงบ่อเนี่ย ประมาณสี่ร้อยเที่ยว ประมาณสี่ร้อยเที่ยว ใช้ดินประมาณสี่ร้อยเที่ยว เพื่อจะกบเพื่อจะกบบ่อตรงนี้บ่อเดียว เที่ยวละ เอ่อเท่าไหร่นะ เที่ยวละหกร้อยบาท ราคาปกตินะ แต่ดิฉันได้ได้ส่วนลดยี่สิบบาทเขาลดให้ ไปเดี๋ยวพาไปดูตรงโน้นทุกคน เดี๋ยวพาเดินไปดูไป เดี๋ยวเอาไม้ไปตีหมาด้วย พาเดินไปดู แล้วหลานดิฉันน่ะมันเจอปลาดิทุกคน ปลาช่อนตัวโคตรใหญ่เลยอะ ในบ่อเก่าอะ ปลาช่อนตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะทำสวนค่ะข้างหลังจะทำเป็นจะทำสวน ทำคอกม้าทำสวนปลูกต้นไม้แล้วก็จะเลี้ยงเป็ด นิดนึง กับไก่ จะเลี้ยงเป็ดกับไก่ แล้วก็จะขายไข่มัน ไข่อารมณ์ดี ทำเป็นฟาร์มเล็กๆอ่ะทำเป็นฟาร์มเล็กๆแล้วก็เอามาขายในคาเฟ่ นี่นี่ แล้วจะปลูกต้นไม้ค่ะจะทำสวน จะทำสวนเดี๋ยวจะเอาต้นไม้ลง จะซื้อไม้ล้อมมาลง ใช่ เป็ดและไข่อารมณ์ดี บ้านดิฉันธรรมชาติไม่ต้องกลัวหรอก แถวนี้นี่ ตรงนี้ ที่ถม นี่นี่นี่ทุกคนนี่เห็นปะ นี่อุ้ยดิฉันซื้อลืมเอาอันนี้มาถ่ายรูปอ่ะ โอ้ยดิฉันลืมเอาอันนี้มาถ่ายรูปอ่ะ เนี่ยดิน โอ้ยลืมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก่อนทุกคนใจเย็น เดี๋ยวเพื่อเจอมุมสวยๆจะถ่ายรูป แป๊บนึงนะ เริ่มแก่ละ เดี๋ยวก่อน มันยังไม่มืดหรอกตอนนี้หรอก แดดยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เดี๋ยวขอไปเอาโทรศัพท์ก่อน ไม่ได้ลืมค่ะแต่ว่าคิดว่าที่แรกคิดว่าจะไม่ได้ จะไม่ได้ถ่าย หกโมงจะครึ่งแล้วแต่แสงแดดดูดิ แสงแดดยัง แสงแดดยังฉ่ำอยู่เลยทุกคนฝาก ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อืมได้เดินออกกำลังกาย อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนอยู่ที่บ้าน เพราะว่าบ้านมีที่ให้เราเดินออกกำลังกาย เดี๋ยวขออนุญาตเอาวันนี้ก่อน ใช่เราไม่ต้องไปสวนสาธารณะค่ะเพราะเรามีที่ออกกำลังกายของเรา สี่สิบล้านต้องมีน่าจะถึงค่ะ แต่ไม่ได้จ่ายตอนนี้ แต่ไม่ได้จ่ายตอนนี้ค่ะ ยังไม่ได้จ่ายตอนนี้หรอกทำไปเรื่อยๆ ดิฉันก็ขายไปเรื่อยๆคุณคุณไม่เห็นเหรอดิฉันแบบ เทคนิควิธีการของดิฉันนะคุณไปดูดิ ดิฉันขายของไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แอปขายทุเรียนทอดแอปขายทุเรียนกวน ดิฉันหาเรื่องเอาเงินจากกระเป๋าพวกคุณได้ตลอดเวลาแล้วกันนะ พวกคุณเป็นเหยื่อของดิฉัน เอาตังมาจากไหนทำงานสิคะจะถามโง่ๆทำไม ทำงานสิจะเอามาจากไหนล่ะ ไปขอทานมาได้เหรอคะ ทำงานสิทำงานทุกวัน ขายของทุกวัน ไม่น่าถามคำถามโง่ๆ ขายของสิคะ อันนี้เจ้าแม่ขายของออนไลน์นะคะไม่รู้เหรอ ขายของทุกวัน ไปดูยอด ไปดูยอดออเดอร์ในในตะกร้าดิฉันสิดิฉันเพิ่งเปิดดิฉันเพิ่งเปิดตะกร้าใน TikTok เนี่ยแค่เดือนเดียวเนี่ย ดิฉันขายทุเรียนทอดไปเกือบ สองพัน ถุงแล้วเฉพาะใน TikTok นะ ทุเรียนกวนอีกเป็นพันละพันออเดอร์แล้วไปดูดิ ไปดูดิ และยังไม่ได้ถอนเงินเลยนะ ยังไม่ได้ถอนเงินเลยนะแม้แต่บาทเดียวนะเนี่ย จริง ไม่ได้ถอนตังเลยฝากตังไว้ เดี๋ยวไว้จ่ายค่าบ้านงวดต่อไป เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไปไปไป เออ เวลาทำงานขายของต้องคอยมานั่งตอบคำถามคนอื่นว่าเอาตังมาจากไหน แต่ทีพวก แต่ทีพวกอื่นไม่เห็นมาถูกถามแบบนี้บ้างหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาลงไปนี่กำลังจะถม ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จยังเหลืออีกเยอะแยะ ยังเหลืออีก เดี๋ยวดิฉันถ่ายบ้านดิฉันก่อน ถ่ายบ้านก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ่ายบ้านก่อน ถ่ายมันสวยๆก่อน พระราชวังค่ะ พระราชวังฤดูร้อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน พระราชวังฤดูร้อน ไป เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง ฉันจะพาทุกคนไปดูข้างหลังจ้า ไป ถมที่ตรงนี้หมดเงินเยอะหน่อยค่ะเพราะว่ามีบ่อสองบ่อ มีบ่อสองบ่อและเป็นบ่อใหญ่มาก ดิฉันจะพาไป มีบ่อสองบ่อ ที่ซื้อที่ตรงนี้เพราะว่าแค่อยากได้ต้นนี้ค่ะ แค่อยากได้ต้นหมากหมากเม่า เขาบอกว่าเขาขายให้สามล้านห้า แต่ต้องซื้อไปพร้อมกับที่ดินเขาบอก ดิฉันก็เลยแบบโอเค ได้เลย พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่น ต้องรื้อรั้วไม่รื้อจ้ารื้อทำไมคะ มันเป็นความคิดของคนโง่นะคะถ้าทำแบบนั้น เพราะถ้าคนฉลาดไม่จำเป็นต้องรื้อรั้วใหม่เราสามารถสร้างรั้วอีกชั้นหนึ่งได้ค่ะ การรื้อรั้วเป็นความคิดของคนโง่นะคะซึ่งดิฉันไม่ได้เป็นคนโง่ค่ะ ดิฉันฉลาดค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องรื้อรั้ว นะคะ อ่า เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึง